ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ SEMI LAB นะครับทางช่อง YouTube เช่นเดิมเช่นเคย สำหรับท่านไหนนะครับที่สอบถามเกี่ยวกับในเรื่องของ การใช้งาน Inverter นะครับ สำหรับท่านที่ใช้กับโหลดประเภทมอเตอร์นะครับ ประเภทที่เป็นโหลดกระชากนะครับ ใช้ Inverter แบบไหนดีนะ ผมก็ใช้ Inverter แบบ switching มานานนะครับ ตอนนี้เพิ่งเปลี่ยนมาเป็นแบบ ความถี่ต่ำนะครับ low frequency ก็คือใช้หม้อแปลงแบบเทอรอย นะครับ สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือเวลาดึงโหลดนะครับ ที่เป็นโหลดกระชากนะครับ เช่นประเภทมอเตอร์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นเครื่องซักผ้าปั๊มน้ำนะครับ พวกนี้นะเวลาเขาดึงโหลดเนี่ย นะกระแสจะพุ่งขึ้นไป2นะ2 เท่าถึง 3 เท่าตัวนะครับ เพราะฉะนั้นนะ Inverter นะครับถ้าจะให้แนะนำนะใช้กับโหลดประเภทมอเตอร์นะครับ เห็นผลได้ในทันทีนะครับ ถ้าเปลี่ยนมาใช้ Inverter แบบ ความถี่ต่ำหรือหม้อแปลงเทอรอยนะครับ หรือหม้อแปลงแกนเหล็กประเภทนี้ นะตัวนี้นะครับสเปคของเขา นะตัวนี้ 3K นะครับ 3 กิโลวัตต์นะ peak 9 กิโลวัตต์นะครับ อันนี้ก็คือตามสเปค ตัวนี้เป็นระบบ DC 12 โวลต์นะครับนะเพราะว่าผมเล่นเป็นระบบ DC 12 โวลต์นะเป็นระบบแรงดันต่ำเพราะนั้นประเภทสายไฟอะไรมันก็เลยใหญ่โตไปนิดนึงนะครับนะทั้งระบบเลยนะครับ จะลกๆนิดนึง นะ มาบอกมาเล่ามาแชร์กันนะครับ หากท่านไหนจะใช้โหลดประเภทที่ผมกล่าวมาก็แนะนำเป็น Inverter นะ ที่ใช้หม้อแปลงเทอรอยนี่แหละ ไม่ใช่แบบ switching นะครับ แบบ switching ใช้แล้ว นะรู้สึกจะเจอปัญหามากเลยนะครับ เวลาดึงโหลดหนักๆนะครับ